สินเชื่อส่วนบุคคลในรูปแบบเงินด่วน รับได้ถึงมือ มากันถึงบ้าน กู้ยืมกันได้จริงๆ กู้ได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องมีหลักประกัน อัตราดอกเบี้ย เน้นแบบต่ำๆ การสมัครก็ไม่ยุ่งยาก ถูกใจหลายคนอย่างแน่นอน สวัสดีครับ Offline Channel นะครับ ช่องทางการกู้ยืมเงินหรือว่าสินเชื่อต่างๆนะครับ และก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่กำลังต้องการเงินอยู่ในตอนนี้ ต้องการจะกู้ยืมเงินนะครับ อยากจะบอกว่าอย่างแรกควรจะเตรียมตัวเองให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสภาพจิตใจของเราและก็เอกสารต่างๆนะครับ ควรจะครบไว้ก่อน และที่สำคัญนะครับในเรื่องของการกรอกใบสมัครขอกู้ยืมต่างๆ อันนี้ปัจจุบันเขาเน้นนะครับ ควรจะตรงตามความเป็นจริงที่สุดครับ และก็อย่าพยายามที่จะกู้ยืมบ่อยๆกับหลายๆที่นะครับ โดยที่เรานั้นไม่ได้มีความจำเป็นใดๆในความต้องการเงิน เพราะต้องบอกเลยว่าเรื่องของหนี้สินที่จะตามมานั้น มันเป็นเรื่องที่คุมค่อนข้างยากจริงๆ อยากได้สินเชื่อสักตัวหนึ่งหรือว่าเงินหมุนเวียนนำไปใช้ วันนี้เราก็มีมาแนะนำนะครับ ลองดูสักตัวหนึ่งละกันกับสินเชื่อเพื่อคุณ จากบริษัท ซี แคป หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือเจริญสินแคปิตอล เบื้องต้นนะครับ เขาก็บอกไว้ว่ากู้ง่ายได้รับเงินกันได้สูงสุดถึงหลักล้านบาทเลย แต่จะได้จริงหรือไม่จริงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำการศึกษาหาข้อมูลให้ดีต่อไปก่อน บริษัท ซี แคป นี้นะครับ เขาก็เป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อ เป็นบริษัทการเงินเดิมนะครับ ที่มีการปล่อยสินเชื่อออกมาเริ่มต้นที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ มีสินเชื่อให้บริการหลายแบบด้วยกัน จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อจำนำทะเบียนรถ สินเชื่อบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นสินเชื่อพนักงานแบบที่ไม่ต้องมีหลักประกันก็มี แต่ที่เราคิดว่าหลายคนน่าจะสนใจนะครับ ในสินเชื่อตัวนี้เราเจาะจงไปเลยละกัน กับสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ ที่หลายคนให้ความนิยมชมชอบมากที่สุด ที่จะให้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาท ผ่อนกันได้นานสูงสุด สามสิบหก เดือน ในอัตราดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอก สมัครก็ง่าย ผ่านระบบออนไลน์ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ หลักทรัพย์ก็ไม่ต้องใช้ และที่น่าสนใจสุดๆเลยในยุคนี้ นั่นก็คือไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านก็ได้ ให้เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยมาหาเราที่บ้านได้เลย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าจะต้องมีคุณสมบัตินะครับ ก็จะต้องเป็นพนักงานประจำที่มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับ ซี แคป มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี มีหนังสือยินยอมนะครับ ที่จะให้หักเงินเดือนแบบอัตโนมัติ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสินเชื่อตัวนี้นั้นสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะรับสิทธิ์ได้รับสินเชื่อที่นี่ได้ ยังไงแล้วในส่วนของที่นี่นะครับ ก็ยังมีสินเชื่อตัวอื่น ลองดูตัวอื่นไปก่อนก็แล้วกันนะครับ แต่สำหรับคนที่ตรงตามเกณฑ์นะครับ เป็นพนักงาน อย่างที่เราได้บอกไปที่บริษัทได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับ ซี แคป เรียบร้อยแล้ว อันนี้สามารถทำการสมัครได้เลยครับ วิธีการสมัครนะครับ เพียงแค่ติดต่อ เอส อาร์ ของบริษัทเราว่าได้มีการเข้าร่วมกับ ซี แคป หรือยัง หลังจากนั้นนะครับก็เตรียมเอกสารจะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง หก เดือนด้วยกันนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลการสมัครต่างๆ ไปจนถึงการทำสัญญาเงินกู้ และก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้เลย บอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเราอยู่ในเกณฑ์นี้อย่างที่เราได้บอกมาสนใจในสินเชื่อตัวนี้นะครับ เข้าเกณฑ์ทุกอย่างเอกสารครบ บอกเลยว่าวงเงินที่เราจะได้รับนั้นไม่น้อยแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินไม่ขาดมือ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ